สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกันกวีอุ่นใจม สองทับสิบสาม เลขที่ สิบห้า ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสค่ะ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็คือจะใช้กับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเท่านั้นค่ะ โดยรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก็จะประกอบด้วยด้านประกบมุมฉากแล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากค่ะ โดยมีสูตรก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองค่ะ ถ้าทำสูตรนี้ก็จะได้เป็นค่าของด้านตรงข้ามมุมฉากค่ะ จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องหาแค่ค่าของด้านตรงข้ามมุมฉากค่ะ เรายังสามารถหาค่าของด้านประกบมุมฉากได้อีกด้วย โดยการแก้สมการค่ะ จากทฤษฎีนี้นะคะก็จะทำให้เรารู้ได้ว่ารูปที่เราได้อะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ โดยใช้บทคล้ายๆกับอันที่แล้วนะคะ แต่จะเป็น a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองบวก c กำลังสองค่ะ โดยค่า a กำลังสองอ่ะจะต้องเท่ากับ b กำลังสองบวก c กำลังสองค่ะ และถ้าเราได้ค่าของสมการทั้งสองฝั่งเท่ากัน เราก็จะรู้ได้ว่ารูปที่เราได้นะคะ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ